สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ความปรารถนาของเขาที่มีต่อหวังตงเอ๋อทำให้เขาทรมานไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะมาที่นี่แต่เขาถูกไททันหยุดไว้ในที่สุดเขาก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไป ตอนนี้มีเพียงหวังตงเอ๋อในใจของเขา ในที่สุดเขาก็สามารถเห็นเธอได้ถ้าเขาเอาชนะไททัน ในขณะที่เขารู้ว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างเขากับไททันหัวอยู่เฮายังคงอดไม่ได้ที่จะลองถ้าเขาไม่ระบายเขารู้สึกว่าเขาอาจจะบ้าไปแล้วเพราะเขาคิดถึงหวังตงเอ๋อมากเกินไป นอกจากนี้ไททันได้ระบุสภาพของเขาแล้วถ้าหัวอยู่เฮาไม่ลองเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าช่องว่างระหว่างพวกเขากว้างแค่ไหน เจ้าอยากจะลองงั้นเหรอฮ่าฮ่าก็ได้เมื่อเห็นว่าเจ้ายังมีความกล้าอยู่บ้างข้าจะให้เจ้าลองมาเร็วไททันหัวเราะเดินไปหาหัวอยู่เฮา เขาไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา เขาแค่ก้าวไปอย่างทรนงในลักษณะนี้ดูเหมือนจะมีข้อบกพร่องมากมายเกี่ยวกับตัวเขาที่อาจเปิดเผยได้แต่ถ้าว่าหัวอยู่เฮา รู้สึกราวกับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณขนาดใหญ่ในขณะนี้ความกดดันที่น่าสะพรึงกลัว ที่เขาถูกกดดันทำให้เขาหายใจไม่ออกมันทรงพลังมาก หัวอยู่เฮาเคยประลองกับไททันแต่ทว่าไททันกำลังทดสอบเขาอยู่เท่านั้นตอนนี้หัวอยู่เฮาสัมผัสได้ถึงความสามารถอันน่าสะพรึงกลัวของไททันวงแหวนวิญญาณสีดำสนิทโผล่ขึ้นมาจากเท้าของไททันพวกเขาทั้งหมดเป็นสีดำนอกเหนือจากวงแหวนวิญญาณที่เก้าของเขาซึ่งเป็นสีแดง เขามีวงแหวนวิญญาณสีดำแปดวงและวงแหวนวิญญาณสีแดงหนึ่งวง วงแหวนวิญญาณที่อ่อนแอที่สุดคือวงแหวนวิญญาณหมื่นปีหัวอยู่เฮาเผชิญกับสถานการณ์อะไร ด้านหลังไททันหมอกสีดำพัดออกมาและค่อยๆก่อตัวเป็นลิงขนาดใหญ่สูงร้อยเมตรการปราบปรามที่น่าสะพรึงกลัวของไททันทำให้เมฆรอบๆยอดเขาเฮาเทียนถูกผลักออกไปหลายพันเมตรและดูเหมือนว่ายอดเขาเฮาเทียนจะทรนงมากขึ้น ต่อต้านแรงกดดันที่เกิดจากไททันหัวอยู่เฮากัดฟันและลุกขึ้นยืนช้าๆดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาส่องประกายและดวงตาแนวตั้งสีกุหลาบทองขนาดใหญ่ส่องไปทางด้านหลังของเขาในทันที วงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดที่เป็นของดวงเนตรวิญญาณของเขาทั้งหมดเกิดขึ้นเขาไม่ได้หยุดเลยเมื่อเขากระโจนถอยหลังเขาก็กลายเป็นลำแสงสีกุหลาบทองที่ผิวไหวในทันทีและหลอมรวมเข้ากับดวงตาแนวตั้งที่อยู่ข้างหลังเขาอย่างสมบูรณ์ขณะที่เขาหายตัวไป วงแหวนวิญญาณดวงที่เจ็ดของเขาก็สว่างไสว นี่คือทักษะวิญญาณที่เจ็ดและกายแท้ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของดวงเนตรวิญญาณของเขาที่เรียกว่าดวงตาแห่งอสุรา หลังจากการหลอมรวมของหัวอยู่เฮ้า ดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่ไม่ได้ดูเหมือนภาพดวงตาอีกต่อไปมันปรากฏว่าเป็นรูปธรรมเส้นแสงดาวนับไม่ถ้วนส่องประกายอยู่ในดวงตาขนาดใหญ่นี้เช่นเดียวกับแสงระยิบระยับที่ดูเหมือนจะกำหนดชะตากรรม แม้แต่เพียงมองดูก็รู้สึกว่าจิตวิญญาณของพวกเขาถูกลากเข้าไป ดวงตาแห่งอสุราของหัวอยู่เฮากระพริบเล็กน้อยและไททันสั่นขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าเขาประหลาดใจและฉายภาพลิงยักษ์ที่อยู่ข้างหลังเขาจางลงเล็กน้อยมันเป็นทักษะวิญญาณที่หกของดวงตาแห่งอสุราของหัวอยู่เฮาที่เรียกว่า พรหมลิขิตแห่งโชคชะตาและการข้างทะเลแห่งจิตวิญญาณ ตอนนี้ไททันรู้สึกเหมือนกับว่าสีทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าดวงตาแห่งอสุราหายไป เหลือเพียงสีดำและสีขาวทุกอย่างช้าลงเวลาและพื้นที่ดูเหมือนจะหยุดลงเขายังเห็นภาพของดวงตาแห่งอสุราของหัวอยู่เฮาเป็นสองเท่าต่อหน้าเขา พลังจิตวิญญาณของเขามาถึงขั้นที่เขาสามารถมีอิทธิพลต่อข้าแล้วงั้นเหรอไม่นี่ไม่ใช่พลังจิตวิญญาณบริสุทธิ์ ขณะที่ไททันลังเลใจ ดวงตาแห่งอสุราของหัวอยู่เฮาก็สว่างขึ้นและลำแสงสีกุหลาบทองที่มีหน้าตัดขนาดใหญ่เท่ากับรูปร่างจริงที่พุ่งออกไปทางไททันมันเป็นการช็อกทางจิตวิญญาณจากดวงตาแห่งอสุราของหัวอยู่เฮา ความรู้สึกของวิกฤตที่รุนแรงได้เติมเต็มจิตใจของไททันในทันทีเขามีประสบการณ์มากในการต่อสู้และเมื่อเขาพบว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาก็ตอบสนองทันที เขาหยุดก้าวไปข้างหน้าและกางแขนออกปล่อยเสียงคำรามดังสนั่นไปยังดวงตาแห่งอสุราของหัวอยู่เฮามีการฉายภาพหัวของลิงยักษ์ออกมาและยิงตรงไปยังการช็อกทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮา ทันใดนั้นแสงสีกุหลาบทองก็ส่องประกายเจิดจ้า แต่ทว่าหัวลิงยักษ์สีดำนี้เปรียบเสมือนโล่ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันพลังจิตวิญญาณโดยเฉพาะมันสามารถต้านทานผลกระทบจากการช็อกทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮา ดวงตาแห่งอสุราของหัวอยู่ห้าวส่องอีกครั้ง คราวนี้อากาศเริ่มบิดเบี้ยวอย่างมาก ระเบิดประหลาดที่มองไม่เห็นและไม่ได้ยินเกิดขึ้นภายในพื้นที่หลายสิบตารางเมตร คราวนี้ไททันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ร่างกายของเขาแข็งทื่อ ดวงตาของเขาดูสับสนและเจ็บปวด มันคือทักษะการระเบิดวิญญาณจากดวงตาแห่งอสุราของหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮาไม่กล้าที่จะล้อเล่นไททัน เขาปลดปล่อยความสามารถทั้งหมดของเขาทันที การโจมตีของพรหมลิขิตแห่งโชคชะตา และการข้างทะเลแห่งจิตวิญญาณ เป็นทักษะวิญญาณที่ทรงพลังที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การป้องกันทางจิตวิญญาณของไททันอ่อนแอลงอย่างมาก เมื่อเขาโดนดวงตาแห่งอสูรา แม้ว่าหัวอยู่เฮาจะไม่รู้ว่าทักษะวิญญาณทั้งสองนี้จะยังคงมีผลนานแค่ไหน สิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้คือการโจมตีอย่างเต็มกำลัง ภายใต้สถานการณ์ปกติไททันจะไม่ได้รับผลกระทบจากการระเบิดทางจิตวิญญาณของเขา แต่ทว่าการป้องกันของเขาต่อพลังทางจิตวิญญาณนั้นอ่อนแออย่างมาก หลังจากที่เขาถูกโจมตีกลับโดยทักษะการข้างทะเลแห่งจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮา และเขาก็ตกใจจนจิตใจของเขาว่างเปล่า ร่องรอยของแสงสีทองสองประกายในดวงตาแห่งอสูราของหัวอยู่เฮาในทันที ร่องรอยของแสงสีทองพุ่งเข้าหาไททันด้วยรัศมีที่แข็งแกร่ง ไม่เพียงแค่นั้น แต่ลำแสงสีทองโปร่งใสกระจายอยู่บนร่างของไททัน มันเป็นทักษะวิญญาณอีกอย่างหนึ่งของดวงตาแห่งอสูราของหัวอยู่เฮา นั่นคือคำตัดสินของโชคชะตา ซึ่งเป็นทักษะวิญญาณจากกระดูกวิญญาณส่วนหัวแห่งโชคชะตาของสิงโตทองคำสามตา มันมีพลังที่จะควบคุมโชคชะตา และอาจทำให้โชคร้ายลงมาที่คู่ต่อสู้ของเขา ร่องรอยของแสงสีทองที่พุ่งออกมา คือหอกมังกรทอง แต่ทว่าหัวอยู่เฮารู้สึกประหลาดใจอย่างรวดเร็ว เมื่อทักษะคำตัดสินของโชคชะตาของเขา ซึ่งไม่เคยล้มเหลวมาก่อนตกลงบนไททัน ไททันดูเหมือนจะกลายเป็นภาพลวงตา คำตัดสินของโชคชะตาทะลุผ่านร่างกายของเขาแบบนั้น และไม่ได้กระทบที่ไหนเลย หอกมังกรทองของหัวอยู่เฮาปรากฏขึ้นทันที แต่ทว่าไททันดูเหมือนจะมีความคิดที่ชัดเจนอีกครั้ง เขาปัดมือขวาออกแล้วตบหอกออกไป เขาฟื้นจากทักษะการระเบิดจิตวิญญาณของข้าแล้วงั้นเหรอ หัวอยู่เฮาตกใจมาก ไททันกระวนกระวาย และคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างโกรธจัด วงแหวนวิญญาณทั้งเก้าของเขาส่องแสงเป็นวัฏจักร และมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกได้ว่า ทักษะวิญญาณใดที่เขาจะใช้ ดวงตาแห่งอสุราของหัวอยู่เฮาก็จมลงทันที แรงดึงที่แข็งแกร่งมาจากพื้นดิน นี่คือมันเหมือนกับทักษะวิญญาณที่ควบคุมแรงโน้มถ่วง แต่ทว่ามันแข็งแกร่งกว่าการควบคุมแรงโน้มถ่วงของเจียงหนานหนานมาก หมัดของไททันพันรอบกันและกัน และเขาก็ยกมันขึ้นหลังจากนั้น เขาได้ใช้ค้อนทุบไปที่หัวอยู่เฮา ร่างลิงยักษ์ที่อยู่ข้างหลังเขาที่หายไป กลับปรากฏเป็นรูปเป็นร่างอีกครั้ง การฉายภาพสีดำสูงหนึ่งร้อยเมตร ยังห่อหมัดของเขาด้วยกัน แล้วทุบไปที่หัวของหัวอยู่เฮา ก่อนที่หมัดจะมาถึงเขา หัวอยู่เฮาก็สัมผัสได้ว่า ดวงตาแห่งอสุราของเขากำลังจะถูกบดขยี้ ดวงตาแห่งอสุราของหัวอยู่เฮาก็หายไป เมื่อแสงไฟสว่างวาบ แต่ทว่าเขาไม่ได้หยุด แต่เขาหมอบลงก่อนที่เขาจะกระโดดขึ้น และโชกด้วยหมัดขวาของเขา ความทรงจำเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก หมัดแห่งความทรงจำเป็นหมัดที่ให้ความรู้สึกถึงความทรงจำที่พุ่งพล่าน หวังตงเอ๋ออยู่ใกล้เขามาก แต่เขามองไม่เห็นเธอ ความรู้สึกของความทรงจำในหัวใจของเขาได้มาถึงจุดสูงสุดแล้ว พลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก และหมัดนี้เป็นหมัดแห่งความทรงจำที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยปลดปล่อยออกมา ร่างกายของหัวยูเฮาเปลี่ยนเป็นสีทองทันที พลังงานทั้งสามของเขาถูกรวมกันอย่างสมบูรณ์ณจุดนี้ ไม่เพียงเท่านั้นแต่หมัดของเขาก็เต็มไปด้วยรัศมีที่แข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พลังจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวของเขาได้ปิดช่องว่างระหว่างเขากับไททันทันที มีเสียงระเบิดดังขึ้น ความทรงจำของหัวยูเฮาที่มีต่อหวังตงเอ๋อเพิ่มขึ้น และแสงสีทองกับแสงสีดำปะทะกันในอากาศในตอนนี้ ยอดเขาเฮาเทียนดูเหมือนจะส่งเสียงคนค้างเล็กน้อย ยอดของปราสาทเฮาเทียนทำจากหินแกรนิตที่แข็งมาก แต่ทว่าขาของหัวอยู่เฮาถูกผลักให้ลึกถึงเข่าลงไปในหิน ร่องรอยของเลือดก็ไหลออกมาจากด้านข้างของริมฝีปากของเขาถึงกระนั้น เขาก็ยังป้องกันหมัดของไททันได้ ไททันได้ปลดปล่อยกำปั้นของเขาในช่วงเวลาแห่งความโกรธ หลังจากที่เขาปลดปล่อยมันออกมา เขาก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อย มันแข็งแกร่งเกินไปสำหรับมหาปราชญ์วิญญาณเช่นหัวอยู่เฮา ไททันต้องการถอนพลังของเขา แต่เขาได้ปลดปล่อยพลังหมัดของเขาออกมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นแววตาของหัวอยู่เฮา อันที่จริง การตัดสินใจของเขานั้นแม่นยำ หัวอยู่เฮาสามารถปิดกั้นการโจมตีแบบเต็มกำลังของเขาได้ นอกจากนี้หมัดของหัวอยู่เฮายังมีรัศมีทางจิตวิญญาณซึ่งทำให้ไททันเข้าสู่ภวังค์ชั่วขณะ หัวอยู่เฮาออกแรงที่ขาของเขาและกระโดดออกจากหลุมที่เขาทำไว้ เขาชี้มือขวาไปที่ท้องฟ้า และการฉายภาพสีฟ้าเย็นเยือกปรากฏขึ้นข้างหลังเขาอย่างเงียบๆมันคือจักรพรรดินีหิมะ หวยกักน้ำแข็งปรากฏขึ้นพร้อมกันโดยหันไปทางแขนซ้ายของหัวอยู่เฮาทันใดนั้นความเย็นสุดขีดก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างของหัวอยู่เฮาบนยอดเขาเฮาเทียน อุณหภูมิที่ต่ำมากทำให้ปริมาณน้ำในอากาศตกตะกอนในทันที สตรีหิมะส่องประกายด้วยแสงสีน้ำเงินสดใส ลำแสงสีน้ำเงินเย็นเยือกก็โผล่ขึ้นมาจากโปยกักน้ำแข็งและตกลงบนร่างของสตรีหิมะ ทันใดนั้นสตรีหิมะดูเหมือนจะแก่ขึ้นอีกสองปีและเธอก็สูงขึ้นด้วยเธอยกมือขวาขึ้นและปัดมันลงปลดปล่อยความเย็นที่ไม่มีใครเทียบได้ดาบจักรพรรดินี ลำแสงสีน้ำเงินเข้มส่องผ่านท้องฟ้าไม่ว่ามันจะผ่านไปที่ใด มันก็ฉายแสงบนมุมมองของขั้วโลกเหนือความหนาวเย็นที่น่าสะพรึงกลัวที่มาจากมันทำให้อุณหภูมิลดลงต่ำกว่าติดลบหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสแม้แต่กับการฝึกฝนของไททันเขาก็อดไม่ได้ที่จะสั่นเทา ขณะที่มือของสตรีหิมะปัดลงมือขวาของหัวยูเฮาก็เริ่มขยับเช่นกันลำแสงดาบสีทองติดอยู่กับแสงดาบสีน้ำเงินเข้มนั้นขณะที่พวกมันฟันออกไปพร้อมกัน มันคือดาบแห่งความปรารถนาดาบที่ไม่มีวันลืมเป็นการผสมผสานระหว่างสามเทคนิคขั้นสูงสุดของจักรพรรดินีหิมะและทักษะสุดยอดสามทักษะเฮ้าตรงมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของพลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณ ดาบเล่มนี้ทรงพลังอย่างน่าตกใจ หลังจากเสริมความแข็งแกร่งด้วยจิตวิญญาณทั้งสอง ในที่สุดไททันก็จริงจังเขาไม่คิดว่าหัวอยู่เฮ้าจะมีความสามารถดังกล่าวหลังจากผ่านไปไม่ถึงหนึ่งปีไม่ว่าจะเป็นการช็อกทางจิตวิญญาณก่อนหน้านี้หรือการรวมกันของดาบสองเล่มของเขาในตอนนี้พวกมันแข็งแกร่งพอที่จะคุกคามความปลอดภัยของไททัน ไททันยกแขนสูงและร่างกายของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้นทันทีวงแหวนวิญญาณวงที่เจ็ดของเขาวาบวับและเขาก็กลายเป็นลิงขนสีดำตัวโตที่สูงกว่าห้าเมตรในทันที นี่คือกายแท้วิญญาณยุทธของเขาลิงยักษ์ไททัน ไททันไม่ได้สูงแค่ห้าเมตรอย่างเห็นได้ชัดแต่ทว่ามันเป็นความสูงที่เหมาะสมในการต้านทานการโจมตี เขาปลดปล่อยพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง เขายกหมัดขึ้นสู่ท้องฟ้าและหัวยูเฮารู้สึกราวกับว่าไททันได้ฉีกท้องฟ้าออกเป็นชิ้นๆเมื่อเขาคลายหมัดเสียงร้องแห่งความเศร้าก็ดังขึ้นจากเบื้องบนแสงสีดำน้ำเงินเข้มและทองมันไม่สำคัญว่าแสงสีอะไร ทุกอย่างถูกทำลายทันทีการรวมกันของดาบของหัวยูเฮากลายเป็นลำแสงนับไม่ถ้วนในทันทีก่อนที่จะหายไป แต่ทว่าร่างกายส่วนบนของไททันสั่นเล็กน้อยหลังจากที่เขาต่อต้านดาบของหัวอยู่เฮา เขาเป็นอัครพรหมยุทธ์หลังจากต่อต้านการโจมตีของหัวอยู่เฮาร่างกายของเขาก็สั่นนอกจากนี้เขายังเผยแววตาที่ตกตะลึงอีกครั้ง นี่คือพลังแห่งความทรงจำ หมัดแห่งความทรงจำและดาบแห่งความปรารถนาบังคับให้ไททันรู้สึกถึงความทรงจำอันบ้าคลั่งในใจของหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮาไม่หยุดร่างกายของเขาทำตามหัวใจของเขามีเพียงแววตาที่อ่อนโยนเมื่อเขายกมือขวาขึ้นฝ่ามือของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีทองใสสตรีหิมะที่อยู่ข้างหลังหัวอยู่เฮาเป็นเหมือนเงาของเขาขณะที่เธอเดินไปกับหัวอยู่เฮา ขณะที่หัวอยู่เฮาอยู่ห่างจากไททันสามเมตรสตรีหิมะก็ลอยเข้าสู่หัวอยู่เฮาจากด้านหลังก่อนที่จะลอยไปข้างหน้าเขาเธอช่วยหัวอยู่เฮาโจมตีไททันและประทับฝ่ามือสีขาวราวกับหิมะบนหน้าอกของเขามันคือความเย็นที่ไม่มีใครเทียบได้ของเธอฝ่ามือของจักรพรรดินีและหัวอยู่เฮาโจมตีด้วยฝ่ามือเฮาตรงฝ่ามือนิรันดร์ ความมึนงงชั่วขณะของไททันเกิดขึ้นเพียงวินาทีเดียวก่อนที่ดวงตาของเขาจะเผยให้เห็นแสงจ้าที่โกรธจัดอีกครั้งวงแหวนวิญญาณวงที่หกของเขาเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีทองในทันทีและร่างลิงยักษ์ของเขาถูกชั้นแสงสีทองปกคลุมในทันที นี่คือกายวชิระผู้ไร้เทียมทานมันเป็นทักษะวิญญาณประเภทป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าเกาะคงกระพันซึ่งเป็นความสามารถอันทรงพลังที่หลอมรวมเข้ากับสายเลือดของไททัน สตรีหิมะประทับฝ่ามือขวาบนร่างของไททันแต่ไม่ส่งเสียงใดๆหลังจากนั้นเธอถอยกลับไป และหลอมรวมกับหัวอยู่เฮา ในขณะที่ฝ่ามือนี้ดูเบาและอ่อนโยนมากมันเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของจักรพรรดินีหิมะ ชั้นของแสงสีทองที่ปกคลุมร่างกายของไททันเปลี่ยนเป็นสีขาวทันที หากจักรพรรดินีหิมะปลดปล่อยพลังเต็มที่ไททันจะไม่กล้าต้านทานฝ่ามือนี้น่าเสียดายที่จักรพรรดินีหิมะยังคงเป็นสตรีหิมะอยู่ในขณะนี้เธอยังอยู่ในสถานะวัยรุ่นของเธอแต่ทว่าหัวอยู่เฮาตามด้วยการประทับฝ่ามือเฮาตรงของเขาในที่เดียวกัน หัวอยู่เฮารู้สึกราวกับว่าเขาได้ชนเข้ากับภูเขาสูงตะงานทันใดนั้นแขนขวาของเขาก็ส่งเสียงแตกเป็นชุดหากไม่ใช่เพราะว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นมากและความอดทนของเขานั้นยิ่งใหญ่มากภายใต้การบำรุงเลี้ยงของพลังงานชีวิตแขนของเขาคงแตกหักเขารู้สึกเจ็บหน้าอกและกระอักเลือดออกมาเขาถูกกระแทกถอยหลังทันที พลังป้องกันของลิงยักษ์นั้นยอดเยี่ยมเกินไปภายใต้ผลของกายวชิระที่ทำลายไม่ได้ของไททัน สีขาวกลับกลายเป็นสีทองไททันยืนนิ่งโดยไม่ขยับเมื่อเขาปลดปล่อยกายวชิระที่ทำลายไม่ได้ในกายแท้วิญญาณยุทธแม้แต่ราชทินานามพรหมยุทธก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้ แต่ทว่าร่างกายของเขายังคงถูกกักขังเพราะความหนาวเย็นสุดขั้วที่เขาต้องเผชิญแม้ว่าความแข็งแกร่งของความหนาวเย็นที่ไม่มีใครเทียบได้ของสตรีหิมะจะไม่สามารถพุ่งเข้าหาหัวใจของเขาได้แต่มันก็ยังคงเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของจักรพรรดินีหิมะ ยิ่งกว่านั้นฝ่ามือเฮ้าตงก็โจมตีตามฝ่ามือจักรพรรดินีความเย็นที่ไม่มีใครเทียบได้ของเธอไปด้วยด้วยความแข็งแกร่งของฝ่ามือเฮ้าตงทำให้กายวชิระที่ทำลายไม่ได้ของไททันจึงไม่สามารถเอาชนะได้แต่ทว่าฝ่ามือนี้ยังคงเต็มไปด้วยรัศมีทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮ้า พลังจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮ้าแข็งแกร่งกว่าพลังวิญญาณของเขามาก ไททันสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังจิตวิญญาณที่อธิบายไม่ได้ที่ไหลเข้ามาในสมองและจิตวิญญาณของเขาความทรงจำอันแรงกล้านั้นเต็มไปด้วยความทรงจำที่น่าเศร้า มันทำให้น้ำตาไหล ดวงตาของไททันเปลี่ยนเป็นสีแดงและน้ำตาสองสายไหลอาบแก้มของเขาอารมณ์ของเขาถูกแช่อยู่ในความรู้สึกแห่งความทรงจำนี้และเขายืนอยู่ที่นั่นด้วยความงุนงงแม้ว่าเขาจะยังคงปลดปล่อยกายวชิระที่ทำลายไม่ได้ของเขา เขาไม่ได้ไล่ตามหัวอยู่เฮ้า หัวอยู่เฮ้าถูกเหวี่ยงออกไปแต่เขาไม่ได้หยุดการต่อสู้เขาไม่ใช่หัวอยู่เฮ้าที่จะสูญเสียความแข็งแกร่งในการต่อสู้ทันที หลังจากปลดปล่อยทักษะสุดยอดเฮ้าตรงของเขาตอนนี้เขาเป็นดวงตาแห่งอาซูราเขามีจิตวิญญาณสามดวงเขามีวิญญาณยุทธคู่และมีการฝึกฝนของมหาปราชญ์วิญญาณเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ